พ่อใหญ่ วันนี้มีกองทรายเล่นนะคะแม่ๆ นี่พ่อใหญ่มีกองทรายนะคะ สามกองนะคะ โอ้โห เล่นใหญ่เลยนะพ่อใหญ่ ได้กองทรายเอาไว้นอนนุ่มๆ นะคะ นี่นะคะ บ้านพ่อใหญ่นะคะ จะเอาอะไร เดินมาหานี่ มาขอของกินนะคะ ได้กองทรายสามกอง ได้ไว้พ่อใหญ่นอนนะคะ นี่นะคะ กองทราย อันนี้เป็นคะแนนที่เราซื้อเองนะคะ เราขายผลไม้เราก็ซื้อแบ่งมาซื้อทรายพ่อใหญ่นะคะ ควาญแจ็คกองละเท่าไหร่ กองละกี่คะแนน ควาญแจ็ค กองละกี่คะแนน
น่าจะ 350
อ๋อ รถละ 350 นะคะ หนึ่งกอง 350 คะแนนนะคะ จ่ายเขาหรือยัง
ยังครับ
อ๋อ ค้างไว้ <laughs> 350
กองนะ
ต่อกองนะคะ สามกองก็เป็นกี่บาท 700
เกือบพันอ่ะ
1,050 คะแนน ยังไม่ทันได้จ่ายเขานะคะ
ฝากแม่สนับสนุนด้วยครับ
อ๋อ เขาก็ใจดีให้เซ็นนะคะ นี่นะคะ
ไม่เซ็นก็ไม่ได้ครับ
ไม่มีคะแนนใช่ไหม
ไม่มีคะแนน
ขายผลไม้ก็ยากนะคะ สามกองที่นอนของพ่อใหญ่นะคะ โอ้โห
อยากให้พ่อใหญ่ได้นอน
ได้ที่นอนนุ่มๆ นะคะ ดู อยากกิน อยากกิน ได้ที่นอนนุ่มๆ แล้ว วันนี้จะนอนเย็นสบายแล้ววันนี้
ว่าจะเอาเยอะกว่านี้แหละ แต่ว่า
ว่าจะเอาเยอะกว่านี้ แต่เรามีงบแค่นี้นะคะ มีคะแนนอยู่เท่านี้นะคะ
กลัวไม่มีจ่ายเขา
เซ็นเขาไว้ด้วยนะคะ
ตอนแรกว่าจะเอาอ้อมหกกองอ่ะ
ว่าจะเอาหกกองใช่ไหม เราก็ไม่กล้าเอาของเขา ไม่กล้าเซ็นเขาไว้เยอะนะคะ
กลัวจะค้างเขานานครับเพราะว่าเขาก็
ใช่ เราก็เอาสามกองให้พ่อใหญ่ได้นอนก่อนนะคะ
เขามีค่ารถค่าอะไรเนาะ
ฝากแม่ๆ สนับสนุนให้พ่อใหญ่ด้วยนะคะ
ตอนแรกว่าจะเอาเรียงนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
โอ้ จะเอาแปดเลยนะ
ใช่ ตอนแรกว่าจะเอาแปดกอง
งบไม่พอก็เลยเอาสาม ดูนะคะ งาติดทรายอยู่เลย
แทงแล้วครับ แทงทรายแล้ว
แทงทรายเล่น นู่น รอยแทง เห็นคนไม่ได้เดินหาอย่างเดียวเลย
ขึ้น
รอยแทง
เดี๋ยวค่ำนี้ก็จะนอนเร็วเลย
เรามาดูตอนเย็นอีกนะคะว่า เดี๋ยวเราจะมาดูพรุ่งนี้เช้าดีกว่า ว่ากองทรายมันจะเป็นแบบไหน
นอนเร็วแน่นอนวันนี้ เพราะว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามาอัปเดตนะคะ ว่ามันจะเป็นแบบไหน กองทรายของเรา จะเหมือนเดิมไหมนะคะ
มันหายากครับ ช่วงนี้มันหายาก เพราะว่ามันเป็นน้ำในทุ่งนาก็เยอะใช่ไหม มันไม่มีดิน
มันหา